สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ครับก็มา test ครับ สมาชิกใหม่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยคอยเฮ็ดอีหยังดอก สมือนี่พี่บ้าพี่บอ ซื้อแบบไม่เห็นรถครับคันนี้ มักที่ สั่งซื้อจบกลางอากาศมาเลย มาดูว่า <laughs> วันนี้ทำงานวันแรกครับ รถมาถึงเมื่อวาน แต่ผมไม่มีเวลาได้รีวิว เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมเอาไปทำแอร์ แอร์มันไม่เย็น วันนี้ก็ขับครับ เป็นโชเฟอร์ใหม่ด้วย รถใหม่โชเฟอร์ใหม่ครับ เป็น ช่างอ้อนครับ วันนี้ช่างอ้อน ช่างอ้อนสายลำ โอ้แต่คันนี้ไฟฟ้าครบหมดเลยนะครับ solenoid ปั๊มอะไรใช้ได้หมดเลย หน้าจงหน้าจอขึ้นครบหมดเลย นี่เร่งเครื่องน่าจะประมาณเลยครึ่งไปหน่อยครับ น่าจะประมาณจักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมยูยืดแขนยืดอะไรไม่มีควันเลย ก็มี เอฟ ซี จากทางร้อยเอ็ดครับ พอผมลงหน้าแค่ลงหน้าเฟซไว้อย่างเดียวนะ นี่นี่ขยับคันเร่งเพิ่มแล้ว ลงหน้าเฟซใน เอฟ ซี มาเลย นี่ มาจากทางทวัฒน์ คันนี้เมื่อวานก็ได้ให้ช่างมาดู pressure ครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศกรองโซล่าใหม่ ทำแอร์เมื่อวานนี่ ปั๊มเปิมเครื่องอะไรเดิมๆหมดเลย ไบแท็กเจ็ดสิบครับ ช่วงล่างใหญ่ ปุงกี้กะ ซ้ำซ้อนนี่แหละ <laughs> ผมขับไม่ได้เลยเพราะว่าขับรถใหญ่มา เคยเคยขับรถใหญ่พี่น้องเอามาขับรถหน่อยมัน โอ้ย มันเห็นกลางจางอยู่แม่ ที่แรกมันมันไวกว่านี้ แต่ผมให้ช่างเอาลงครับ ว่ามัน ผมย่านมันมันบ่ได้เมิดมือนะ แบบให้ทำงานได้ทั้งวันน่ะ ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันมันจะนุ่มหน่อย เพราะว่ามันมีไฟฟ้า เอาไปคุณ เอาไปลงโพสต์แล้ว ฮะ คอยกับโบหู เออแลไม่หันละ นี่ครับ เที่ยวละ ห้าร้อยบาท จอมปลวก ไม่ใช่เป็นจอมปลวกครับ เป็นเป็นจอมเป็นโพนเก่าเรียกโพนเก่า ห้าเที่ยววิ่งเที่ยวห้าถึงหกร้อยบาท อย่างน้อยๆก็ แต่เย็นเอแอร์เย็นแต่ดังครับ นี่ก็ มาลุ้นด้วยกันครับ ว่าวันนี้ จะได้จอดไหม จะมีอะไรแตกอะไรหักไหมวันนี้ เพิ่งเพิ่นเพิ่นถือตัวมาใกล้ครับพี่น้อง จะได้พูดถือผมตมมาใกล้คักแท้ ใจผ้ามาเบิ่งยังวุ่นนี่ มันดีกว่าบอกโจกอยู่ดอกไอ้
ไม่ดีอยู่นี่
ข้อยก็จักสิบรรยายจะได้สิบรรยายสับคนพอข้อยก็บ่ฮู้นะก็เจ้ากับข้อยก็รุ่นพร้อมกันอันใดมันสิแตกสิหักจักหน่อยนี่ อันใดมันสิหลุดออก
ไม่ดีอยู่เด้
บ่ ว่าแต่ว่าใส่ใส่เสียนี่ออกซ่องผมบ่ได้เด้ ใส่เสียนี่ออกซ่องผมบ่ได้เอาถอดทิ่มซะ ผมคิ้วแห้งเด้
ไปคิ้วกันแล้ว
<laughs> ถอดออกซะ ผมจ้างห้าร้อยเอาถอดออกถอดทิ่มซะ เออผมคิ้วแห้งแหม คนขับก็ยังงงงากบ่บ่ทันคล่อง
ไปไหม
แม่นครับ
ไปไหม
เซาขับรถมาสองสามปี บัดนี้มัน ให้ขับคันใหญ่ก็ เป็นแบบทรงงงงากอยู่นะ แล้วก็ว่าบัดเราให้ขับมาขับคันน้อยแล้วบัดว่าเออมันผัดคือกว่ากันเพิ่นว่าเออเราขับก็ได้คันน้อยๆบ่เพิ่นว่า ใช่ล่ะสัมภาเป็นจังได
เดินดีด้วยเหรอ
เปิดแล้วบ่แอร์
เดินเย็น
บ่ เย็นบ่
โซเฟอร์คือโซเฟอร์คือติดตามดีบ่ค่อยเว้ย
เป็นหยัง
จักว่าหลอดจักว่า
<laughs> มีแต่แนวแก่บ่ แม่กระจกคือบ่ปิดเลย
ไหน
ฟังนั่น โอ้ยเดี๋ยวมันคือรถใหม่แน่ เออภายในมันก็ยังงามอยู่ได้ล่ะ ขอบเคลือบมันก็อยู่ครบเบิดอยู่
หลอดจักว่าฟ้อยจักว่า
อ๋อ
เหนือลง
เออเอาลงเอาลงสุดเลยต้องเอาลงให้สุดได้บ่ซั่นมันคันเร่งมันบ่นี่
โอ้ก็ย้อนอันนี้เนาะ
เออ
ถ้ารอ
มันมีสลิงสลิงสลิงนี่สลิงข้างหลังอ่ะ
โอ้
เออ ระบบ
นี่มาซ่อม
เอ้ยระบบแฮนด์เมด
มาหาไปเลย เอาไปใส่บัตร
จักแลน้ำก้นเขาเอาเขาก็บ่ฮู้
เฮ้ยเจ้ามันแท้ๆนะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะกระจกข่อย <laughs> บา
มีเมียอยู่บ่เรียน
เฮ้ย ใครในกระบอกโจกอยู่เด้
แล้วไปใส่ยังบ่ฮู้อยู่
เอาไปพูดละ ทั้งหวยพูดละ เปลี่ยนไปนี่แหละ